ที่รันอยู่สักพักหนึ่งไม่แน่ใจทุกคน
ได้ดูหรือยังฮะได้ดูหรือยัง
ได้เห็นหรือยังคะ
ดู เห็นทุกคน
นั่นแหละใช่ก็ดีใจมากเลยค่ะ
สุดยอดครับเรากำลังจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องคังฟูแพนด้าสี่นะครับในโรงภาพยนตร์ที่เรียกว่าสุดยอดหรูหรามากๆแล้วก็ที่นั่งสบายนอนเอนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ค่ะ โอ้
อยากไหมพร้อมไหมพร้อมไหมอย่าหลับนะห้ามหลับนะ
อยาก พร้อม <laughs> หลับไม่ได้แล้วค่ะคราวนี้จริงๆค่ะ
<laughs> เข้าไปนั่งในเล้ามาสักครู่นี้โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศก่อนที่จะชมภาพยนตร์
ต้องบอกว่า ประทับใจมากเพราะว่าที่เนี่ยจริงๆเหมือนเป็นจุดศูนย์รวมสองสิ่งที่พิมพ์ชอบมาก
ฮะ
ก็คือพิมพ์เป็นคนชอบเดินทางใช่ไหมคะแล้วก็ที่เป็นเอ่อชอบการท่องเที่ยวที่นี่ก็จะรวมทั้งแบบเขามีอย่าง
ครับ
วี ไอ พี เราใช่ไหมเกียเขาจะมีบริการเครื่องดื่มมีเมนูอาหารต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญโซฟานุ่มมากค่ะทุกคนก็เหมือนเป็นบริการระดับแบบเหมือนสปา
อ่า
ห้าดาวอะไร
โรงแรมห้าดาวเลย
ใช่โรงแรมห้าดาวอะไรอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็มีจุดที่ประทับใจที่สุดก็คือเขามีบริการนวดเท้าด้วย
นี
อัน่นี้คือบอกเลยว่าตอบโจทย์คนที่ชอบเดินทางมากๆใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราเดินช็อปเดินกินแล้วก็ขึ้นมานั่งผ่อนคลายนวดเท้าแล้วก็ชมหนังไปโอ้โห
สบายมาก จริงค่ะ
มีความสุขสุดๆอย่างแน่นอนนะฮะ
แน่นอนค่ะ
รู้ถึงระบบที่ที่เราจะได้ชมไหมระบบที่เป็นแบบว่าเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลกเลย
ค่ะ อ๋อ
คมชัดกว่าปกติถึงยี่สิบเท่าเลย
โอ้ค่ะเรียกว่า
นี่แพนด้าอาจจะโดดออกมาจากจอเลยวันนี้
<laughs> ขนาดนั้นเลยทุกคนต้องห้ามพลาดนะคะต้องให้มาสัมผัสกันเองเนาะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เชิญชวนทุกท่านมาชมหนังที่นี่ได้เลยนะครับ
ได้ค่ะก็คืออันนี้เป็น โรงหนัง VietJet VIP Cinema นะคะซึ่งมีทั้งหมดสามโรงค่ะทุกคนแล้วก็รับรองว่าได้รับบริการแบบ high-end สุดๆนะคะได้จะบอกเลยว่าแบบลืมภาพของโรงภาพยนตร์เก่าๆที่เราเคยดูกันมาได้เลย
ครับ
Look into my eyes and be mine, yeah. ฉันไม่ใช่ผู้ชายอันตราย yeah. เธอเป็นหัวใจฉันจะวาย yeah. I got what you like, I got what you like. เธอจะ make me cry, get away from me. I will make you cry, เธอเป็น sky. Take it to my heart, girl, like magic. Grab it, grab it, come to me. I can be your one for you, making everything you wish come true. เธอฉันไป feel the temperature. The fire from my love.
You're I got you hypnotized by love. ถ้าอยากได้อะไรจะให้มัน love. One on one, ain't nobody like me. Feel the love, I bring energy.
I got the magic. Magic. Got a whole lot of magic. Baby, would you come with me? Get down, get down with me.
Baby, would you come with me? ผมไม่สนว่าเธอจะมองใครมีแค่เธอก็พอและสนและมองเป็นสิ่งที่นอกใจแค่เธอโอเคตกลงก็พร้อมไป Baby acting cool มองก็รู้ว่าเธอต้องร้อนใจ Baby, what you got? Take you on a trip, pop the planet, she's a lot. Yeah, for your boy, you super hot. Baby, ไม่ต้องกลัว 'cause I will take you to the top.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับพวกเราก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ one two three
A T L S
สวัสดีครับพวกเรา
Atlas.
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับภูมิ ATLAS ครับ
สวัสดีครับ นาย ATLAS ครับ
สวัสดีครับวิน ATLAS ครับ
สวัสดีครับเทน ATLAS ครับ
สวัสดีครับเจ ATLAS ครับ
สวัสดีครับจูเนียร์ ATLAS ครับ
สวัสดีครับมิววัน ATLAS ครับ
ครับผมพวกเรา ATLAS นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณมากๆนะฮะที่ให้พวกเราเนี่ยมาร่วมโชว์ในงาน Grand Opening VietJet VIP Cinema นะครับผม
ต้องบอกนะ เพราะพวกเราเนี่ย ATLAS เนี่ยเป็นวงนักสำรวจ ชอบเดินทางอยู่แล้ว
อ่ะใช่
แต่วันนี้เนี่ยเราตื่นเต้นมากๆ เพราะนานๆทีเนี่ย ATLAS จะได้มาเล่นในโรงหนังแบบนี้นะครับผม
เอางี้ดีกว่า ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพี่ชอบดูหนัง
ครับ
อยากถามคนอื่นบ้างทำไมถึงชอบมาดูหนังอะครับผม
เพราะว่าเอ่อเราได้ดูกับ
กับเพื่อน
เพื่อน
กับเพื่อน
เพื่อนกับพี่ใช่ไหม
กับ ATLAS
เพื่อนเนี่ยหายใจอยู่
อ๋ออ๋อ
หายใจอยู่
เอาใหม่ไงเอาใหม่เอาใหม่
นะเอาอีกแล้ว <laughs> ได้ดูกับคนที่เอ่อเพื่อนอยากดูคนกับใครก็มาอะไรเงี้ยเออสนุกดี
ได้มีเวลาส่วนตัวด้วยกัน
ถูก
เออวินครับยังไงครับ
ของผมก็คล้ายๆกันครับ
ครับ
เราชอบมาผ่อนคลาย
อ่า
บางทีแบบปัญหามันเยอะในชีวิต บางทีเราต้องการมาดูหนังผ่อนคลายกินป๊อปคอร์นกินอะไรอร่อยๆด้วย แล้วก็ดูหนังไปด้วยก็สบาย
แล้วจะบอกว่าโรงหนังใหม่ของเวียดเจนเนี่ยสบายมากเลยนะเมื่อกี้เราไปดูมาแล้ว
จริง
ทำไมอ่ะ
ได้ผ่อนคลายมีเอนนอนมีเบาะไฟฟ้าครบเลย
อ๋อ
อ่าน้องแพทครับยังไงครับ
ผมเนี่ยชอบสไตล์ไหนก็ได้ แต่มันสำคัญตรงคนที่ดูด้วย เฮ้ย
กับพี่ใช่ปะกับพี่อะ
กับพี่เหรอ
เออ
ไม่ ผมอยากดูกับเอลิสทั้งหมดครับ
เอลิสเหรอ
จะว่าไปเราก็ไม่ได้มาดูหนังด้วยกันนานแล้วนะ
เออจริงจริง
ใช่ปะ
ก็พี่จูชิงหลับตลอดเลย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเรื่องจริงมาพูด
แต่แล้วต้องรีบกลับไปนอน
สบายมันสบาย
อ่ะ
อ่ะพี่เจษพี่เจษ
เออปกติผม คือถ้าเป็นพิเศษเวลามาดูหนังเนี่ยจะชอบพวกแบบมาดูหนังแอคชั่นที่โรงหนังเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าเสียงทุกอย่างแบบความ surround ความ real อ่ะมันต้องแบบที่โรงหนังเท่านั้นเลย
อืมมันกระหึ่ม
มันแบบกระหึ่มพอสู้แล้วปุ๊บปับปุ๊บปับอะไรเงี้ย
นี่สาธิตสมมุติถ้าเป็น พี่ภูมิกับพี่อ้อนมา
สมมติเรื่องหนึ่ง
ล่าสุดเลยกังฟูแพนด้า
เออ
แพนด้า
ได้ป่ะ
มา
ปึ้งชิงปึ๊บ
พอแล้วก็คือเสียงกระหึ่มแน่นอน
ครับผม อะไรกัน
อ่ะพี่จูพี่จู
เออเอาตรงครับผมผมชอบ มากินป๊อปคอร์นฮะ
เออ
ใช่ผมชอบกินป๊อปคอร์นมากๆครับแล้วก็เมื่อกี้ได้ลองนั่งที่โซฟาดูแล้ว
อ๋อ
จะบอกว่ามันดี
อ๋อ
มันนิ่มมันสบาย และปรับเบาะได้ด้วย
อ่า
ยิ่งหลับง่ายเลย
หลับไหม หลับอีกเหรอ อาคอมิออนนะฮะ
ผมชอบมาพักผ่อนในโรงหนังครับ
ครับผม
อย่างโรงเมื่อกี้ก็
เฮ้ย
เฮ้ย
สบายมากเลย
ภาพประกอบ
เห็นภาพ
มาใช้ดูใช่ เพราะว่า เลิศมากบอกเลยที่นี่
เข้าใจได้
อ่ะแล้วของภูมิล่ะของภูมิล่ะ
ชอบอยู่แล้วครับ แต่ว่าจะชอบเป็นพิเศษถ้าเราได้มาดูด้วยกันเจ็ดคน
อ่ะ
เออเราไม่ดูด้วยกันนานนะ
อ่าไม่ได้ดูด้วยกันนานแล้ว
งั้นไปดูเลยไหม
อ่ะเสร็จงานนี้ดูเลยไหม
โอเค
ดูเลยไหม
แต่เอาเป็นว่าเนี่ยเรามาอยู่ในบรรยากาศที่ วี ไอ พี อย่างเงี้ย
อ่า
งั้นเรามาลองแบบว่ารักกันวันเดียวสักวันได้ไหมครับ เอาไหมทุกคนพร้อมไหม
ถ้าคืนนี้จบแล้วเธออยากคบก็ขอให้บอก จะดีไม่ดียังไงวันนี้เรามาทดสอบ เธอทำแค่ไหนไม่ดีกว่านี้จะให้ฉันก่อนเธอดูตามสบายเลยนะคะ ให้ใจรักเราไปอยู่ด้วยกันพบในถ้าเธอพร้อมและฉันก็คงไม่ยอมรอ อย่าไปกลัว ไม่ต้องเกรง มีอะไร จะดีได้เท่านี้ หนึ่งคำจากหัวใจหนึ่งใจที่ได้มาจะเก็บรักษาดูแลไว้ในทุกวัน อาจจะไม่มากพอแต่มันคือของที่เกิดขึ้นกับฉัน แม้จะรักกันได้แค่ วันเดียว Okay, girl, what do you want?
ไม่ว่าจะอะไรไม่ว่าจะยังไงฉันพร้อมจะแทนให้เธอ be my boo yeah โลกเธอก็รู้ I want you so what you gonna do baby ให้เธอพาเราไปอยู่ด้วยกัน แม้เธอจะพร้อมแต่ฉันก็คงไม่ต้องรอ อยากให้รู้ ไม่ต้องเกรง มีอะไรจะดีไปกว่านี้ หนึ่งคำจากหัวใจหนึ่งใจที่ได้มาจะเก็บรักษาดูแลไว้ในทุกวัน อาจจะไม่มากพอแต่นี่ก็คุ้มที่เกิดกับฉัน แม้จะรักกันได้แค่วันเดียว หนึ่งคำจากหัวใจหนึ่งใจที่ได้มาจะเก็บรักษาดูแลไว้ในทุกวัน อาจจะไม่มากพอแต่มันก็คุ้มที่เกิดกับฉัน แม้จะรักกันวันนี้ ไม่มีสิ่งใดสวยกว่า ไม่มีคำใดมาแทน เธอทำแบบนั้นของเธอ ส่งฉันให้เดินเข้าไป แบบนั้นของเธอ ฉันไม่เคยเจอจริงๆที่เธอเป็นเธอแบบนี้ ทุกคนช่วยกัน Oh you are my treasure Oh you are my treasure เธอฉันมีความหมายมีทำล้นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ ให้ตายก็ไปจะไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา เธอจะไม่รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby จะช้าก็คงไม่เคยแย่งเธอ ไม่เคยเสียเท่าไรแค่เธอจะรับเอาไว้ก็พอ เธอข้างหน้านั้น ทางที่เราจะไปกันต่อ yeah.
Just take our time and come on Just take my hand and come in จะทำให้ดีที่สุดจะให้มันคุ้มกับที่เธอยอม
อยากอยู่ให้นานที่สุด ไม่อยากให้เธอเดินไป อยากหยุดเวลาเอาไว้ Oh, oh. You are my treasure. Oh, you are my treasure. เธอฉันมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้รัก ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ตอบไม่ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตาถ้าเธอจะให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby ที่ฉันคงไม่ใครอย่างเธอ Hey yo hey hey yo hey yo Hey yo hey hey yo hey yo ฉันและเธอสุดท้าย A T L S ที่กันใครคิดว่าความไม่ใช่อยู่ในรูปกัน
อีกสักนิดก่อนที่เธอเป็นของใครเข้ามาชิดอีกสักนิดก่อนจะไว้ไม่ให้ไปสิ่งของฟ้าหน้าสิ่งเราจะรู้ว่าหน้าสิ่งเกิดของฉันพูดถึงว่าว่าคือไม่คือเรา
Things you know the true quality เธอไปที่ไหนก็ I'm following E N T N T the way I'm cutting I got the man that you can take Can get it to the ocean blue party my love say that you need me too But really I need saving you Wait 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 now baby ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ตอบไม่ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา One go ไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลย มันจริงๆใส่สูทขนาดนี้ก็ยังเต้นได้ขนาดนี้เลยนะ <laughs> มันจริงๆครับ เชิญทักทายกับแฟนคลับกันได้เลยครับ
ครับผมก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ เราขอแนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม one two three
A T L S
สวัสดีครับพวกเรา
Oh, yeah. ขอบคุณมากครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ ได้เจอกับน้องๆแฟนคลับอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณทางเวียดเจ็ตมากๆที่ทำให้เราได้เจอกับแฟนคลับใกล้ขนาดนี้นะครับผม เป็นไงบ้างชอบกันไหม
ชอบไหม
ฝั่งนู้นเป็นไงฝั่งนู้นเป็นไง ขอบคุณครับ
น่ารักมากเลยเหนียวแน่นสุดๆครับ เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศแล้วก็การมาร่วมงานกับเราในวันนี้ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผม แล้วก็ดีใจครับ หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกบ่อยๆนะครับ
จัดไปครับ หลังๆฮะเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับผมก็นอกจากจะได้มาโชว์ทุกคนวันนี้แล้วนะครับผมก็มาดูด้วยครับว่าโรงหนัง VietJet VIP Cinema วันนี้เป็นยังไงครับผมรู้สึกว่าสบายมากนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาลิ้มลองกันนะครับผม
จัดไปครับ ปกติดูหนังกันบ่อยไหมครับ ชอบดูหนังไหมฮะ
ดูบ่อยมากครับ
ชอบเลยแนวไหนครับปกติแนวไหน
ชอบทุกแนวครับผม
ทุกแนวเลยแนวโรแมนติก
โรแมนติกก็ดีครับ
นี่ น่ารักมากครับสำหรับช่วงนี้ครับมีผลงานอะไรบ้างครับที่อยากจะฝากให้กับน้อง
ครับผมตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้เพิ่งปล่อยเพลงไป
ใช่ครับพี่จูเราเพิ่งปล่อย I Got That Magic ไปนะครับผมก็ฝากทุกคน stream กันเยอะๆนะครับ ติดตามพวกเราได้แค่ search ATLAS นะครับผม
ใช่นะฮะแล้วก็ละครเวที
อ่า
ใช่ครับก็ฝากละครเวทีด้วยนะครับ ก็นิทานหิ่งห้อย The Musical นะครับ ก็ใกล้เปิดขายบัตรแล้ว ก็เอาเป็นว่ารอดูพันหนึ่งแสนเก้าแล้วก็ชนะลงนะครับผมแล้วก็คุณพ่อด้วย
ใช่ต้องบอกเตรียมตัวกดบัตรได้เลยครับ หนึ่ง เมษายนนี้บน Eventpop นะครับผม
ใช่ครับ
ๆหนึ่งเมษาไหมครับหนึ่งเมษา
หนึ่งเมษายน
วันแรกเลยไปดูไหมครับ จะไปดูไหมต้องไป